หลายคนบอกจัดตาม ranking จัดตาม ranking นี่แหละ ranking หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ซุปเปอร์เล็กคือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของรถถังถ้าไม่ให้ซุปเปอร์เล็กไปชิงแชมป์กับรถถังแล้วคุณจะไปเอาอันดับสามอันดับสี่อันดับห้ามาชิงกับรถถังหรือไงสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Boxing Fandom ครับแฟนกีฬาของวงการมวยใครที่รักมวยชอบมวยเราคือ Boxing Fandom นะครับอยู่กับผมบอล Boxing Fandom ครับวันนี้นะครับก็ตามหัวข้อคลิปเลยขึ้นปกไว้วิเคราะห์ก่อนชกรถถังกับซุปเปอร์เล็กแตกหักภาคสองจะแพ้ชนะกันยังไงครับในเกมนี้เราก็คงเห็นแล้วว่าล่าสุดที่เขาชกกันมาเนี่ยรถถังแพ้คะแนนให้กับซุปเปอร์เล็กในชนิดที่ว่าเดือดเลยก็ว่าได้ในยกที่หนึ่งนะแต่ยกสองรถถังก็มาเสียนับไปหลังจากนั้นก็พยายามไล่ต้อนคืนแล้วซุปเปอร์เล็กเองก็พยายามต้านต้านต้านจนครบสามยกซึ่งไฟต์นั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดมากมายพอสมควรว่าจะเป็นเรื่องของการนับที่ดูว่าจะง่ายเกินไปหรือเปล่าหรือว่าแผลแตกของซุปเปอร์เล็กที่เจอศอกของรถถังจามเข้าไปและก็ช่วงท้ายที่รถถังวิ่งชนซุปเปอร์เล็กจนซุปเปอร์เล็กเองก็ดูท่าว่าจะหมดแรงเหมือนกันและก็สำคัญไปกว่านั้นในเรื่องของน้ำหนัก ที่ตอนแรกจะชกกันแบบโอเคโอเคอ่ะสุดท้ายแล้วเป็นซุปเปอร์เล็กที่ชั่งไปวันนั้นก่อนชกในซุปเปอร์เล็กชั่งอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบในขณะที่รถถังคือหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นดูน้ำหนักตรงนี้มันต่างกันพอสมควรและวันนี้หลังจากที่ซุปเปอร์เล็กไปได้แชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์มาแล้วในขณะที่รถถังเองก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์อยู่ นะครับตอนนี้ซุปเปอร์เล็กคือแชมป์มวยไทยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นะครับแล้วก็เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ในขณะที่รถถังจิตรเมืองนนท์ครับตอนนี้เขาเป็นแชมป์มวยไทยรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ ตอนแรกเหมือนสองคนนี้จะพูดคุยกันไว้ว่าจะสัมปทานเดี๋ยวซุปเปอร์เล็กพี่ไปเอาแชมป์มวยไทยนะเดี๋ยวผมไปเอาแชมป์คิกบ็อกซิ่งของโจนาธานเองตอนแรกพูดกันไว้อย่างนี้แต่ดูแล้วว่าหลังจากจบศึกวันหนึ่งหกแปดนะครับศึกวันหนึ่งหกแปดแฟนมวยก็อยากจะคือมันเป็นแฟนมวยต่างชาติอ่ะเขาอยากดูมากกว่าแฟนมวยต่างชาตินะครับแฟนมวยไทยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มองเอ้ยอยากให้คนไทยเจอกันเองเลยนะครับรู้สึกเสียดายแชมป์ ก็แล้วแต่แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็น super fight อ่ะ การที่จะ up ค่าตัวซุปเปอร์เล็กคือการให้ต่อยกับนักชกที่ค่าตัวสูงที่สุดในกติกามวยไทยของรายการวันนั่นก็คือรถถังจิตเมืองนนท์ครับถ้าเป็นไฟต์ป้องกันแชมป์หรือชิงแชมป์ต่างๆนานาไฟต์พิเศษไฟต์ exclusive รถถังจะได้แน่นอนที่สิบล้านนะครับแต่ว่าอย่างไฟต์ล่าสุดไฟต์ที่ผ่านมารถถังได้ เอาตรงๆรถถังได้ไม่ถึงหกล้านนะครับอันนี้คือซอเอก็ออกมาบอมบอกแล้วได้มันสักสี่ล้านห้าล้านไม่เกินนี้นะครับนี่คือค่าตัวล่าสุดของรถถังแต่ว่าอย่างไฟต์ที่ป้องกันแชมป์หรือไฟต์ที่อะไรต่างๆนานานั้นคือสิบล้านแน่นอนอยู่แล้วครับ และวันนี้ครับหากคู่นี้จะกลับมาเวียนกลับมาชกกันใหม่ที่รูปร่างชกเท่าเดิมและน้ำหนักนี้จะเป็นน้ำหนักไหนคงเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าของรถถังแหละ ซุปเปอร์เล็กจะมารวบเข็มขัดมวยไทยอันนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด อันนี้คือความเป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้เขาพยายามแข่งการตลาดพอสมควรเลยครับและตอนนี้ผมเห็นมี นิดๆที่คนเริ่มจะเปรียบเทียบ ONE กับ ยู เอฟ ซี จริงๆผมบอกเลยว่า ONE กับ ยู เอฟ ซี มันเปรียบเทียบกันได้แค่เรื่องของการตลาดแค่นั้นแหละ เรื่องของการต่อสู้เนี่ยยังยังลำบากอยู่เพราะว่า ยู เอฟ ซี เขาเริ่มมาตั้งแต่ปี ใช้คำว่าตั้งแต่ก่อนผมยังไม่เกิดอ่ะโอเคนะครับแล้วก็คุยกันต่อเรื่องรถถังกับซูเปอร์เล็กมันจะเป็นไปได้มากนักสักแค่ไหน หลายคนบอกจัดตาม ranking จัดตาม ranking นี่แหละ ranking หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ซุปเปอร์เล็กคือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของรถถังถ้าให้ซุปเปอร์เล็กไปชิงแชมป์กับรถถังแล้วคุณจะไปเอาอันดับสามอันดับสี่อันดับห้ามาชิงกับรถถังหรือไง และมันจะเกิด fight ที่ยิ่งใหญ่กับรถถังตอนไหนครับเพราะดูแล้วใน rank เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ใครอะครับที่จะมาสู้กับรถถังที่ดูว่าจะสูสีนักรบแฟร์เทคหรอจาคอบสมิธหรือหรือว่าจะเป็นอีเดสมามูดี ไม่มีเลยนะตอนนี้ยังไม่มีใครพอที่จะไปเทียบกับรถถังได้ แต่หากว่าผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของเขาที่ยืนรออยู่ใน ranking คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแล้ว การจัดให้ซุปเปอร์เล็กสู้ตาม ranking นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็เลยมองว่าโอเคศึกนี้น่าจะเป็นศึกที่เหมาะสมแล้ว แล้วก็เจอกันที่อเมริกาประมาณนี้แหละ คุณนิโคลัสนะเขาก็ไปสัมภาษณ์จริงๆเป็นนักข่าวที่ได้สิทธิพิเศษจาก ONE ผมไม่พูดอย่างนี้ก็ได้นะครับเขาก็ไปสัมภาษณ์ทางซุปเปอร์เล็กหลังเกม พูดคุยกับซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กบอกว่าสนใจอยากจะสู้กับรถถังที่อเมริกา ตรงนี้ก็เลยเริ่มจะแบบมีกระแสข่าวขึ้นมานิดนึง ตอนนี้เขากำลังแง้มอยู่ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับนิโคหรือซุปเปอร์เล็กกับรถถัง เขาต้องการเพื่อที่จะจัด super fight ไปตีตลาดอเมริกา นะครับ ในขณะที่นิโคล่ะครับนิโคเขายังไม่เคยเจอกับแฮกเกอร์ตี้นี่ ให้เขาเจอกับแฮกเกอร์ตี้ไปก่อนก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะสร้าง fight สุดยอดของฝั่งยุโรปได้อีก fight เหมือนกัน แต่ก็อาจจะเป็นการ ทำให้นิโคน้อยใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับนิโคคาริโลเพราะนิโคเองก็ประกาศเหมือนกันว่าเดือนธันวาเนี่ย fight ใหญ่ของเขาอยากจะต่อยกับซุปเปอร์เล็กที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์อ่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ให้ซุปเปอร์เล็กไปต่อยกับนิโคก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์แล้วก็ซุปเปอร์เล็กมีอีก fight กับรถถังที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เป็นยังไง นี่คือความท้าทายของราชาคนใหม่ราชาตัวจริง จะว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่การอัปเกรดของซุปเปอร์เล็กมากๆเลยครับโอเคครับ นี่คือความเป็นไปได้ทั้งหมดของ fight ที่ผมกำลังคิดและก็คำนวณรวมถึงชวนเพื่อนๆแฟนหมัดมวยนะครับมาพูดคุยกันเอาละครับ เข้าสู่ห้วงเวลาของการวิเคราะห์แล้วกันนะครับถือว่าวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆแล้วกัน หากเจอกันภาค สอง ตรงนี้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จะเป็นยังไง เราเห็นซูเปอร์เล็กต่อยแล้วที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า โอเค ถ้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เรื่องของความหนักตรงนี้ ไม่น่าเป็นห่วงรถถังมากนะครับซูเปอร์เล็กคงไม่ได้ใหญ่กว่ารถถังมากหรอก น่าจะมาสู้กันมันเหมือน fight ล่าสุดอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าเกมรถถังนะครับจะเป็นตัวกำหนดชะตาของเกมนี้ครับว่าเขาจะเร่งเครื่องตั้งแต่ยกแรกแล้วค่อยๆบดเบียดไปตั้งแต่แรกเลยหรือไม่ หากรถถังบดเบียดไปตั้งแต่แรกเราเห็นแล้วครับว่าซุปเปอร์เล็กพอชนกับรถถังไปชนกับรถถังมา เป็นเกมที่ชนกันไปชนกันมาเนี่ย ซุปเปอร์เล็กมีแผ่วให้เห็นในช่วงปลายๆในขณะที่รถถังแม้จะหมดเขาก็ยังมีพลังฮึดพลังแฝงแถมเข้ามาสู้เรื่อยๆนะครับยังมีลูกกัดแขวยางไซยังมีลูกนั้นอยู่นะครับสำหรับรถถังโอกาสที่แพ้ชนะคู่นี้ก็ยังสูสีเข้ามาเหมือนเดิมนะครับหากชกกันที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์แต่หากเป็นภาค สอง ตรงนี้ซุปเปอร์เล็กคงแก้เกมเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศอกที่โดนรถถัง งัดศอกขึ้นไปก่อนจนแผลแตกแล้วก็เลือดอาบเลยในช่วงไฟแรกนะครับแต่ว่าซุปเปอร์เล็กแทบจะเตะรถถังได้น้อยมาก อันนี้คือสิ่งที่รถถังอาจจะแก้เกมมาก็ได้ครับเพราะว่าเขาเลือกที่จะ ไม่ชิงจังหวะแล้วเดินเข้าไปบุกเดินเข้าไปลุกเลยนะเพราะรู้ทุกคนรู้ว่าชิงจังหวะไม่มีใครสู้ซุปเปอร์เล็กได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่จะเข้าไปเล่นเกมแบบจบเร็วๆแต่ว่ามันจะแตกต่างกันหน่อยตรงที่อาวุธน้ำหนักก็จะลดลงมาพอสมควรเลยที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมยกแรกเนี่ยรถถังคงเดินบุกเดินเบียดเดินเสียดเข้าไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไปเบียดกินด้วยพละกำลังในช่วงท้ายๆหรือว่าจะรู้เรื่องตั้งแต่สามยกก็ได้ถ้าหากว่าสามยกแรกรถถังเบียดไม่ติดซุปเปอร์เล็กคงโดนซุปเปอร์เล็กอัดเก็บแต้มไว้เรื่อยๆแล้วจะเป็นเกมลำบากที่รถถังต้องไล่เก็บแต้มในขณะที่ตัวเองก็เริ่มที่จะหมดแรงไปเหมือนกันแต่ว่าถ้ารถถังทุบซุปเปอร์เล็กรู้เรื่องมันจะเป็นง่ายเกมที่ง่ายของรถถังแล้วนะครับในช่วงปลายๆคู่นี้สามยกรู้เรื่อง สี่ ห้า ไม่ต้องไปชิงดำคล้ายๆกับพวกคู่ ซุปเปอร์บอลหรือว่าตะวันฉายนะครับคู่นี้มันจะจบกันตั้งแต่ช่วงต้นๆวัดกันไปเลยนะครับว่าซุปเปอร์เล็กต้านอยู่ไหมภายในสามยกหรือรถถังทุบอยู่ภายในสามยกนะครับอันนี้พูดถึงเกมชิงแชมป์ที่ต้องชกกันห้ายกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังเป็นเกมที่สูสีอยู่ที่ใช้คำว่าอาจจะเหลื่อมซุปเปอร์เล็กอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้าก็ยังได้ครับแต่ว่าคู่นี้ผมก็ยังออกชอบยังออกเชียร์ไปที่ซุปเปอร์เล็กอยู่นะครับแม้ว่าการลดน้ำหนักขึ้นลงขึ้นลง อาจจะเห็นผลในไม่ช้าก็เร็วนะครับในเรื่องของสภาพร่างกายเนาะตรงนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่แต่รถถังเนี่ยการที่เขาต้องโฟกัสกับน้ำหนักเดียวที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าตรงนี้จะเป็นจุดได้เปรียบของเขานะครับเกมนี้อยู่กับรถถังแล้วครับว่าร่างกายจะมาดีมากนักสักแค่ไหนถ้ามาดีมากๆชนซุปเปอร์เล็กอาจจะกระเด็นก็ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นักชกทั้งคู่นะแต่ถามว่าชอบใครเชียร์ใครอยู่ยังมองว่าซุปเปอร์เล็กอาจจะเบียดกินได้ที่ความคมของอาวุธนะครับเพราะว่าเองก็ต้องมองไปด้วยว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยอาจจะต้อง ซุ่มซ้อมแล้วก็เสริมพละกำลังความแข็งแกร่งของร่างกายเอาไว้ต้านรถถังเพราะยังไงคู่นี้มันหนีกันไม่พ้นสักวันเขาต้องได้เจอกันและอย่างที่บอกข่าวมันแย้มออกมาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ที่รถถังถืออยู่จะเสียให้ใครไปไม่ได้เว้นแต่เป็นซุปเปอร์เล็กและหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของซุปเปอร์เล็กรถถังก็อยากจะได้ไปเหมือนกันครับนี่เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็เป็นการวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆแล้วกันจริงๆก็ขึ้นหัวข้อคลิปไว้อย่างที่บอกเนาะคาดการณ์ว่าคู่นี้จะได้ชกกันแล้วก็วิเคราะห์เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับว่าคู่นี้หากชกกันภาคสองสิ่งที่ต้องปรับปรุงสิ่งที่ต้องแก้ไขของแต่ละคนเป็นอย่างไรเจอกันนะครับตามตารางรายการที่ผมขึ้นให้ดูเลยครับกดติดตามเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการของทางเรานะครับก็จะมีตอนนี้หลักๆนะย้ำอีกทีนะครับวันจันทร์ชอบก่อนช่างศึกวันลุมพินีวันพุธครับเป็นวิเคราะห์มวยคู่เด็ดนะครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ไลฟ์สดคุยกันเป็นประจำนะครับก่อนศึกวันลุมพินีจะชกนะครับแล้วก็วันอาทิตย์สรุปผลมวยช่องเจ็ดสีนะครับจริงๆผลมวยช่องเจ็ดนี่ก็เป็นอะไรที่ยังตราตรึงใจอยู่ก็ยังต้องดูช่องเจ็ดอยู่นะครับผมขาดไม่ได้จริงๆช่องเจ็ดเนี่ยนะครับแล้วก็หลังจากจบศึกวันใหญ่นะครับเราจะมาคุยกันอัปเดตเป็นประจำทุกทุกเดือนเลยครับแล้วก็ท่านไหนนะครับอยากจะสนับสนุนช่องเราครับตอนนี้ช่องเราเปิดโปรแกรมสมาชิกแล้วแล้วก็มีคลิปพิเศษที่จะให้รับดูรับชมเพิ่มขึ้นมาพอสมควรแล้วผมอัปเดตให้แล้วนะครับอยู่ใน คลิปสำหรับช่องของสมาชิกนะครับ ก็สนับสนุนกันได้ครับ ถือว่าเป็นคนช่วยสนับสนุนแล้วก็ผลักดันช่อง YouTube ของเราก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นพ่อยกแม่ยกเนาะเลี้ยงค่าข้าวค่ากาแฟให้แอดมินกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนอย่างที่บอกครับ กดสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ